แม่เนี่ย เลี้ยว360องศาเลยถามว่าเรางงไหมเรางงนะทุกคนก็งงแต่ถามว่าดีไหมเอาดีสิคุณแม่มาถูกทางแล้วนี่แหละคือทางของคุณแม่มันจะตีแผ่ในเรื่องของหน้าที่ของการทำงานของตำรวจมันตีแผ่เรื่องนี้นะ คราวนี้พอมันตีแผ่ประชาชน ก็นั่งเฝ้ามองว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเป็นยังไงโปร่งใสหรือเปล่างั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องหันหลังกลับมามองเด็กลับมามองในสิ่งที่ตัวเองทำงานอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
คราวนี้มันก็ต้องหาความโปร่งใสให้กับประชาชนเพราะมันขาดความเชื่อมั่นไปไง
ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยทีเดียวกับข่าวที่แตงโมเนาะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพี่น้ำก็มีการโพสต์ว่าแม่ให้อภัย100%แล้วเป็นยังไงบ้างกับการตามข่าวเรารู้สึกใจชื้นไหม
ใจชื้นขึ้นมาค่ะเพราะว่าอย่างนี้แม่เนี่ย เลี้ยว360องศาเลยใช่ไหมเลี้ยว360องศาตอนบ่ายเนี่ยคุณแม่บอกว่าให้อายัดศพ
อืม
พอค่ำลงมาให้ทนายตั้มอภัยทนายตั้ม 100% ถามว่าเรางงไหมเรางงนะหนูคิดว่ามันไม่ใช่มีแค่หนูหรอกที่งงถูกปะทุกคนก็งงแต่ถามว่าดีไหมเอาดีสิคุณแม่มาถูกทางแล้วนี่แหละคือทางของคุณแม่ใช่ไหมแม่ต้องลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมให้กับลูกใช่ไหมแล้วแม่ ไม่ควรที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลับไปกลับมาแบบนี้นะแม่ต้องชัดเจนซื่อตรงแบบจริงใจเลยทวงความยุติธรรมกลับมาทนายทั่วฟ้าเมืองไทยออกมาพี่ใช่ป่ะเขามาช่วยเหลือคุณแตงโมด้วยความจริงใจอะถ้าหากว่าทนายเก่งๆทั่วฟ้าเมืองไทยแบบนี้ออกมาเนี่ยพี่ความยุติธรรมมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมถูกไหม
อืม
ใช่ไหมความยุติธรรมมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วอะคดีนี้เนี่ยช้างตายทั้งตัวมันเอาใบบัวปิดมิดไหม
อืม
มันเอาใบบัวมาปิดไม่มิดเพราะมันมีพิรุธมาตั้งแต่แรกมันมีพิรุธมาตั้งแต่ตอนไหนอ้าว ก็ใส่บอดี้สูทไงแล้วก็ฉี่แล้วพลัดตกเรือไปพิรุธไหมพิรุธมันก็เลยเข้าไปถึงกระบวนการสืบสวนสอบสวนพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ขามันยังมีข่าวลือว่ามีบิ๊กใหญ่ๆหนุนหลังอีกมันสอบพิรุธไปหมดจนชาวโซเชียลเนี่ยเขาขึ้นมาติดแฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรีแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม งั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องหันหลังกลับมามองเด็กลับมามองในสิ่งที่ตัวเองทำงานอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
คราวนี้มันก็ต้องหาความโปร่งใสให้กับประชาชนเพราะมันขาดความเชื่อมั่นไปไง มันขาดความเชื่อมั่นประชาชนไม่เชื่อมั่นงั้นคุณจะต้องทำไงคุณก็ต้องสืบสวนคดีนี้ด้วยความโปร่งใสไง
อืม ครับ
ใช่ไหมพี่อ้าวแล้วหนูถามแบบนี้ว่าถ้ามันโปร่งใสตั้งแต่แรกชันสูตรศพรอบสองทำไม
อืม
อ้าวถ้ามันชันสูตรศพรอบสองแสดงว่ามันมีพิรุธสิ มันมีพิรุธก็ไขข้อสงสัยไปสิใช่ไหมครับ คือคดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีใหญ่นะคดีระดับประเทศต่างชาติเนี่ยลงเว็บไซต์กันเยอะมากเลยอินโดทำโปสเตอร์จริงจังไปหมดใช่ไหมนี่มันเป็นคดีพิเศษไง
ครับ
คราวนี้เนี่ยมันจะตีแผ่ในเรื่องของหน้าที่ของการทำงานของตำรวจ
อืม
มันตีแผ่เรื่องนี้นะ คราวนี้พอมันตีแผ่ประชาชน ก็นั่งเฝ้ามองว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเป็นยังไงโปร่งใสหรือเปล่าก็ชัดเจนโปร่งใสไปสิพี่
อืม ครับ
บางคนบอกว่าอะไรพี่บางคนบอกว่าเอ้ยคดีนี้เนี่ยแสงเยอะจัง
อืม
หิวแสงเหรอโทษนะคะคดีนี้ไม่ใช่การหิวแสงหรอกแต่คดีนี้ที่เราต้องให้แสงเพราะอะไรเพราะเราต้องกดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อให้มันโปร่งใส
อืม
มันจะมาปิดคดีแบบหาคำตอบไม่ได้อะ
ครับ
มันใช่เรื่องเหรอมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมพี่เราทุกคนก็ลุกขึ้นมาให้แสงกับคดีนี้เพื่อหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมอะไรที่มันทวงความยุติธรรมให้กับคนตายได้เราก็ต้องทำคนตายพูดได้ไหมอ่ะคนตายพูดไม่ได้งั้นคนที่พูดแทนคนตายคือใครก็เจ้าหน้าที่ไง
อืม
เสียงของเจ้าหน้าที่คือเสียงของคนตายมันมีความจำเป็นกับญาติของผู้ตายและมันมีความจำเป็นสำหรับคนตายเขาต้องการความยุติธรรม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
หนูก็ให้แสงนะ หนูให้แสงนะพี่กับคดีนี้เพราะหนูก็อยากรู้ว่าความจริงมันต้องให้ความจริงมันเปิดเผยอะ
อืม
เพื่อที่จะเอาคนผิดมาลงโทษใช่ไหม
อืม ครับ
ใครผิดใครทำก็รับไปสิใช่ไหมถ้าคุณบริสุทธิ์ใจเขาจะสัมภาษณ์อะไรคุณก็พูดไปสิไม่ต้องปิดบังซ่อนเร้นใดๆทั้งหมดทั้งมวลใช่ไหมพี่ไม่ใช่เล่า10
อืม
รอบไม่เหมือนกัน10 รอบอันนี้มันปวดหัวนะ
อืม
มันปวดหัวนะมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยเรื่องจริงมันไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงมันเยอะมันก็พูดไปสิถ้าคุณจะยืนหยัดอ้าวเดี๋ยวคนนี้มากระบวนการสืบสวนสอบสวนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็มา
ครับ
ทำแผนทำนู่นทำนี่ความเป็นไปได้ไหมใช่ไหม
แม่ทำถูกแล้วเนาะพี่น้ำคิดว่าเขาทำ
แม่มาถูกทางอย่าหลงทางนะ หลงทางชีวิตเปลี่ยนนะต้องบอกว่าหลงทางชีวิตเปลี่ยนนี่คือเวของแม่แล้วอยากกลับไปกลับมาอย่าไปหวั่นไหวอะไรล่ะ
เออ
คราวนี้ถ้าแม่มาทางนี้เนี่ยแม่จะร้องเพลงอีกสักเพลงไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
ครับ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นพี่นะ
อืม นี่ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวของทีมทนายเนาะจากตอนแรกที่แม่ก็ไม่ได้ให้แบบว่าทนายคนอื่นมายุ่งเออทีนี้เราก็เห็นแบบว่าทนายมารวมตัวกันก็คิดว่าน่าจะได้ความรับความยุติธรรมน่าจะเป็นการกดดันเจ้าหน้าที่อย่างจริงจังผมว่าครับ
ถูกต้องมันต้องกดดันเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานอย่างโปร่งใส
อืม ครับ
แล้วหนูคิดว่าทนายที่เขามาช่วยเหลือแม่เนี่ยเก่ง
อืม
เก่งนี่แหละเราจะหาความยุติธรรมให้กับเขาเราต้องใช้ทนายเก่งๆแบบนี้
อืมตอนนี้พี่น้ำยังมีแบบข้อติดใจอะไรอยู่ไหมกับคดีนี้เรายังคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือว่าฆาตกรรมหรือว่ายังไงอยู่ไหม
พี่สืบจากศพดิ
อืม
มันสืบจากศพได้อะบาดแผลน้องยังหลงเหลืออยู่ถูกไหมล่ะจะมาบอกว่าใบพัดอะใบพัดมันยังไงแล้วไอ้มีหัวแตกไหมมีฟันหักไหมเอาอย่างพี่ไทยเขาบอกว่ามีฟันหัก
อืม อืม
ใช่ไหมมีฟันหักหน่วยกู้ภัยเขาเห็นนี่เขาเห็นก่อนนี่เขาอยู่กับศพมาเขาก็ต้องรู้สิใช่ไหมเขาเห็นทำไมเขาจะไม่เห็นเอาอย่างนั้นทำไมมันไม่สอดคล้องอ่ะ
อืม อืม
เจ้าหน้าที่บอกไม่มีพี่ไทยหน่วยกู้ภัยเห็นศพเป็นคนแรกเอาบอกมีฟันหักหัวแตกมีช้ำเบ้าตรงเบ้าตาเอาออกมาพิสูจน์ ใช่ไหมไม่ใช่มาคือถ้าเป็นหนูนะในความรู้สึกของหนูนะ คือ เอาให้เห็นชัดๆกันไปเลย
อืม
ไม่ต้องไปจะเสียรูปคดีอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าภาพมันตัดสินได้
อืม
ใช่ไหมศพมันตัดสินได้นะพี่
ครับ
สืบจากศพก็ชนะมาหลายคดีแล้วนี่
อืม ก็คือเขาเรียกว่าก็พิสูจน์ก็คือแจ้งก็คือแถลงไปเลยหากมีอะไรแบบผิดปกติอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้อง
เออตอนนี้ก็เหมือนกับเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทีมชันสูตรอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนชินสูตรใหม่
เออ <laughs> จากที่พี่นางคิดว่าถ้าสมมติมันไม่มีอะไรผิดปกติจริงจะเปลี่ยนทำไมถูกไหม
มันจะเปลี่ยนทำไมก็ถึงบอกไงถ้ามันโปร่งใสตั้งแต่แรกเนี่ยมันไม่ต้องมาชันสูตรสองรอบ
อืม
ใช่ไหมแสดงว่ามันไม่โปร่งใสอะสิ
อืม
ไม่โปร่งใสเอ้าเราก็มาว่ากันตามนั้น
อืม ครับตอนนี้ให้อภัยคุณแม่หรือยังพี่น้ำ
เอาไป60เอาไป60ก่อนกลัวอะไรเดี๋ยวเปลี่ยนอีกแล้ว3วันดี4วันไข้ไม่ไหวแล้วหัวจะปวดใช่ไหม
เออ
เราตามมาเนี่ยเปลี่ยนกลับไปกลับมาแล้วก็โอ้โหเราเป็นหมาหอนมาแล้วนะ
อืม อืม อืม
หอนกันทั้งประเทศแล้วนะพี่รอบนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวก็คอยดูกันละกัน
อืม ก็เลยให้อภัยแค่60เกินครึ่งก่อนเออ
เอาไป 60ก่อนเอาไป60ก่อน
เกินครึ่ง
อีก40ก็อ่ะขอ
ต้องรอดูต่อไป
ใช่เราดูต่อไปแล้วกันค่ะ
นะอ่ะพี่แซมไปร่วมงานอะไรของพี่แตงโม
ค่ะ
อ่ะเห็นพฤติกรรมท่าทางเขาไหมการเขาพูดเนี่ยเรายังคิดว่าเขาเป็นคน อืพูดตรงๆอะไรเหมือนเดิมอ่ะเราดูยังไงดูนิสัยเขาแล้วดู
ดูนิสัยของเขาเหรอดูรอบนี้เขาก็ดูหงุดหงิดอยู่นะดูตื่นตระหนกดูตึงอะ ตื่นกล้องดูตึงเวลานักข่าวสัมภาษณ์แต่ว่าสุดท้ายไปทางนะไปกันหมด5คน
อืม
ได้ประโยคจากเขาแค่คนเดียว
อืม
นอกนั้นไม่มีใครให้ใช่ไหม
อืม
นิ่งหมดไม่ให้เงียบวางตัวมาดี
อืม
วางตัวมาดีเหมือนนัดกันมาเลย
อืม
ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยอย่างคุณแซนเนี่ยได้สักประโยคนึงน่าจะถูกกดดัน
อืม
ดูทรงแล้วกดดันมากนะ
อืม
กดดันมากที่เขาบอกว่าอะไรนะก็คือ ก็เขาไม่มีอะไรจะพูดอะ
อืมพูดไปแล้วเชื่อ
ถ้าถามเขาเนี่ยเขาพูดไปเนี่ย ก็ไม่เชื่อเขาอยู่ดีแล้วจะมาถามเขาทำไม
อืม
ก็อยากถามอีกนะพูดถึงก็อยากถามอีกว่าสรุปแล้วไอ้บอดี้สูทเนี่ยมันนั่งฉี่ได้จริงหรือเปล่า มันนั่งฉี่จริงๆหรือไม่เพราะเขาเป็นคนสุดท้ายที่เห็นก็ต้องถามเขาสิใช่ไหมพี่
อืม อืม
เราก็อยากรู้เราก็อยากถามอ่ะถ้าเขาตอบก็ไม่เห็นแปลกนี่ถ้าถามไปก็ตอบสิยืนยันไหมใส่บอดี้สูทหนังสือยืนยันค่ะเซ็นยืนยันก็พูดไปสิ
อืม อืมถ้าไม่มีอะไรเนาะ
ถ้าไม่มีอะไรมันจะไปยากอะไรอ่ะไอ้คำว่ายืนยันค่ะยืนยันการให้การเดิมนั่งบอดี้สูทฉี่ใส่ได้ค่ะเซ็นยืนยันแบบนั้นค่ะ
อืม อืม
เซ็นนั่งดูโทรศัพท์มองดูดาวอยู่อ่ะก็พูดไปสิ
อืม อืม
ทำไมต้องหลบอ่ะ
ครับอ่ะพี่น้ำส่วนตัวคิดว่าจะได้รับความยุติธรรมไหมเพราะว่าหลายๆคนก็ให้ความสนใจรวมถึงทางเอเชียของเราด้วย ทิ้งท้ายหน่อย
ถ้าแม่เลือกเส้นทางนี้แล้วมีทนายเก่งๆออกมาช่วยแล้วทุกคนให้แสงกับคดีนี้หนูมั่นใจว่าจะได้รับความยุติธรรม